เรื่องนี้ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวที่ประเดี๋ยวมีเรื่องเรื่องอะไรไปดู
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมณีวรรณใจบุญนะคะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ร้านอาร์มี่เย็นตาโฟร้านนี้ครับกำลังขายเย็นตาโฟอยู่ดีๆลูกค้าก็กำลังกินเย็นตาโฟอย่างอร่อยคนขายก็ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยครับเนี่ยสังเกตผู้ชายคนนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดสงสัยจะมากินเย็นตาโฟนั่นนะครับเดินมาครับจะกินอะไรดีนะเย็นตาโฟเส้นใหญ่หรือว่าเส้นบะหมี่ดีผมไม่กินเย็นตาโฟหรอกครับผมมาขโมยถังแก๊สครับ มาขโมยถังแก๊สที่เขา ไอ้บ้า ทำบ้าอะไรเนี่ยแกมาขโมยถังแก๊สแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เสิร์ฟเด็กเส้นหมี่ก็ดิบบะหมี่ก็ดิบแล้วลูกค้าที่รออยู่เขาจะกินอะไร แกจะมากินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีใครว่าหรือจะมาขโมยอะไรก็ยังไม่มีใครว่าอะไรแกเลยนี่แกมาขโมยถังแก๊สที่เขากำลังรอกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่คนขายเขาจะขายยังไงแล้วคนกินเนี่ยเขาจะกินอะไร นอกจากว่าเป็นเขากินชามแรกเสร็จแล้วเขาจะกินชามสองต่อก็ มันอะไรวะไอ้โจร ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ขอขอบคุณคุณมะลิวัลย์ใจบุญเจ้าของร้านอาร์มี่เย็นตาโฟจังหวัดลำปางเรื่องขโมยถังแก๊สร้านก๋วยเตี๋ยว